ลำแล้วพี่น้องตัวยังไงเลย หรือ ปานว่างูเว้ยนี่ เรือตายจ้ะนี่ ลำแล้วปลาไหลเฮา นี่ ถือว่า
เสียบอยู่ โอ้ยบ่บ่
ยังหมด
เนี่ยเบิด
เอาใส่เนี่ย
คู่มันเลย
<laughs> จังนั้นคนหลัง เนี่ยหมด เนี่ยหมด
นี่คือเบิดบ่
เนี่ยมาหน่อยดิ
ไม่ค่อยบ่กิน
มันมันมันอ่ะไปเบิ่งต่อเฮา
เสียบคือเสียบ บ่กินบ่กิน
อยู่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  อยู่
ฮะ เฮ้ย
เนี่ยเบิดโอ้บ่
อยู่อยู่อยู่ไป คือประมาณเฮา คือบ่ ใส่อยู่ได้บ่บัดนี้ว่าใส่อยู่ได้ บ่ได้ใส่บ่
อันนี้คือ
อยู่บ่ ให้อะไรเหงื่อคือบ่เบิ่ง โอ้ตึงอยู่นะ เออตึงอยู่ตัวนี้แต่ผมใส่ได้นี่ แม่นบ่เม็ดจังซี่ เออถึงแล้วนั่น
ปลาบ่
ปลาจะดึงลงข้างล่างเนี่ย
ถึงแล้วนี่ ปลาไหลแล้วดึงดึงเข่าฟังสิปลาไหล ฮะ
อยู่
บ่อยู่
เบ็ดมันมันอยู่ เชือก
คือมันบ่กิน อื้อคนน่ะ โอ้หลุดพี่น้อง
เหม็นคุดิ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยล้าง
เหม็นอีเด้
อืม
เหม็นคือแบบว่า คุเนื้องัวเน่า
เออ
แบบว่ามันอยู่โดน
อืม เนื้อหมูแล้วมั้งนี่ ไปมามา ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว
โอ้ยดู
รุดอยู่วะ
เอา
ดิ่นตับตับอยู่นี่
ยิงตามตามรุด
หลุดเฉยอ่ะ
ก็มาใหม่
มันมาหยอกซื้อๆดิ หลุด เงืองอยู่อยู่เนาะ ทั้งหมด ดึงแหงเลยบางทีเลยวะ อยู่บ่
รุดอีก
นานมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี
แต้มหนึ่งเว้ย่โอ้ใหญ่เลย
มาแล้ว
แล้ว
มาแล้วมาแล้วนี่แหละ
ตัดเลยเอาเอาขั้นเอาตัวใหม่มาเลย
นั่นพี่น้องบ่จังบ่
โอ้ยลืมเอานั่นมาเสียบ
นี่ มันมันบ่มาแล้วมาแล้วพี่น้องเต็มแรงเฮา เป็นได
เนื้อดิที่เฉย
อ่ะ เอายังไงกว่านี้วะผมว่า ไอ้วะ
อ๋อ
อ่ะ
ใส่ใส่ไร
มาแล้วเต็มแรกแหกมัน
พอแต่อยู่เด้บ่แม่นหน่อยๆเด้
ไปจ้าเป็นคนนะ มันตึงไว้นั่นลงสัน
บ่
ของเราเนี่ย
อ้าวมีหยังติงโฟมก็ติง
ถือกันสัน
โฟมติงบ่น่ะ
จักไปเบิ่งเด้อ ผมจะไปทางพี่
โอ้โอ้ปักมือเจ้าของ
นั่น
เอาอีกแล้ว เขาเลิกอยู่บ่
เป็นไงนกเหนียว เนาะ
ฮะ
<laughs> เหนียวมันบ่เข้าดอก <laughs> ฟังนี่บ่ขาวใส่ นู่นแล้ว อืม คือบ่มากิน ไปเลยไปเลย ลำแล้วพี่น้องตัวยังไงเลย หรือ ปานว่างูเว้ยนี่ น้ำตาจ้ะ ลำแล้วปลาไหลเฮา นี่ จัดแล้ว อ่า อืม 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 ถูก ขอเก็บก่อนพี่น้อง อยู่บ่ ตึงแห้งบ่
อยู่
ถืออยู่นี่ดึงขึ้นโคกกันนี่
จะดอก ปลาไหลมันสิดึงขึ้นฝั่ง
อืม
โอ้
หลุด
อาหัวมัน
อืมหลุดเฉยไปน้อง เห็นเบ็ดหรือบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หลุดเฉย
หลุดว่ะ หลุดเมื่อหลุดนะ โอ้ นี่เจ้าเหี้ยเนี่ยมัน
หน้าโมโหเนาะ ถือก็บ่ถือไม่เอ๊ะ เห็นบ่สุดแล้วบ่โอ้สุดแล้ว
เดี๋ยว ตัวตัวนี้ มันเอียงกินมันนะ
หอยเชอรี่
เกาะมือเขาเลย
มาถือพี่น้องเออพี่น้องนี่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวจะเคยเห็น
เงืดไหล แต่ได้ตัวหนึ่งนี่ก็จังว่าโอ้โหดีใจตายน่ะ เออเออ
เขาได้มาพุ่นละสอง
ฮะ
ได้มาพุ่นละสอง
มันเลยมาสามทีอยู่
ฟังแล้วมันน้ำมันปลาคอนดึงดึงอยู่แต่มันบ่อยู่
แชมป์ไปเบิ่งดู
ดึงมันแต่มันบ่อยู่
กินขวดดึกพี่น้องเฮา มันบ่ โอ้ต้มดึก
บ่น่า
ต้มปลาไหลดึกดึก
ไปได้ดึก
ในรอบในรอบสี่ปีเลยเด้อ
อืม
ที่ได้กินเออ
กินตลอดเลยแบบ
ไปเนี่ยเขาบ่เคย
อาจารย์แม่อ้ำอาจารย์ไม่ใส่กระดูก
สอนนะสอนมา
อู้แต่ไม้นี่งามอีหลี
สอดมาน้ำสอดแม่กับตาน่ะ
อืม
แม่เข่งอ่ะ
เฮามากินต้มปลาไหลดึกพี่น้อง ทีมงานเฮาอันนี้เขา ล้มแล้ว
บ่เพิ่นอันเพิ่นอันเขาย่าน
เขาเขาย่านบ่
อืมเขาย่านเขาย่าน
เขาลุกมาใหม่เขาล้มก่อน
เดี๋ยวเพิ่นก็สิตื่นออกมาแล้วก็
อืม
เบิด
ย่านพิเศษ
เบิดคืน
ต้มปลาไหลพี่น้องนี่
อืม
แซ่บ
ขายว่าเสียบ
ยอดทีมงานเฮา
กุ๊กกุ๊กใครกุ๊ก
อืมกุ๊กมาจากอุบลนะครับ
กุ๊ก
อืม
กูอุบล
อืมเชฟ
มา
มากินบ่เขา
มามามากินข้าวกินข้าว
สักจ่อยนะ
กินบ่ต้มปลาไหล
อ่าในรอบสามปีเลย
เนาะ
บ่เคยได้กินจักเทื่ออืม
ผมก็ยังบอกว่ามันต้มปลาไหลยังมาเสียบ
อืม
ขอห้ามบ่ค้าเนี่ย
มีด้วยเขา
เฮากินได้อีกแล้ว
อืม
เซาอิ่มแล้วมื้อนึงอิ่มแฮง โอ้ยอู้
อื้อหือ
โอ้ย รสจัด
จวดจวด
ยอดพี่น้อง
อืม
ต้มปลาไหล
เข้ามาแข่ง มันลงไปปัญหามันลงไป
พยายามเบสไปทั้งปีแล้ว
หือ
ไปทั้งปี
เขาทานเนาะ
บ่ทานแล้ว
อืม
เรือไปมันตัว
นี่เรารู้แล้วรู้สูตรแล้ว
มันเชื่อป่ะ
รู้สูตรแล้ว ไอ้เทสมื้อนี้เทสเบิ่งหนึ่งได้สามตัวนี่รู้สูตรแล้ว
ต้องเพชรมันว่าขันต้มอันนี้ ต้มต้มเพชรต้องต้องเพชรมันบ่
ต้องเผ็ดครับบ่เผ็ดบ่แซ่บ
อืม
ใส่ใบกะเพราพร้อม
อืม อื้อ มันกัดกูแห้งแท้ห่านี่ อู้แซ่บอีหลี
นี่มันรสชาติมันแซ่บ ต้องตำข่าตำตะไคร้ตำหยังใส่ได้
อืม
ตอนนี้เราอยู่บ้านงั้นข้อยอยู่บ้านน่ะข้อยจะเผา
อืม
เผาแล้วก็ยังมาตำมันจะหอม
อืม ต้องเข้าเครื่องเลยแม่นบ่
โอ้ย
อืมเอาเครื่องแห้งอะ
บ่สุดยอด
สดน้ำมึงไผสมัครบ่มีหรอก
อืม
ขอทา
โอ้ย
อืม
แซ่บสิอยู่บ้านบ่ได้
อืม
เนาะ แซ่บสิอยู่ห้องบ่ได้เว้ย
สุดยอดเลยว่ะ
หยุดหยุดมื้อใดไปมื้อนั้น
มึงว่าต้มอะไรก็อยากนะวะ เห็นบ่เปื่อยสุดเห็นบ่
อืม
ต้มเตาถ่านเด้ออย่าไปต้มเตาแก๊ส
เตาแก๊สบ่แซ่บบ่
อืมมันบ่เปื่อยเนื้อมันบ่ผุ
อืม
เนื้อมันจะบ่ผุเลย
<coughs> โอ้ย
พอไปเรื่อยเนื้อมันจะผุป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 ุ
โอ้ยโอ้แน่นอนว่ะ
ทดน้ำไปกันเนาะ
อืม
อืมอืม
อื้อ
ตรวจเลยอะ
เป็นยุงมากัดแรงว่ะ
เอาทา
มันบ่เหม็นเราบ่วะเราบ่ได้อาบน้ำ
อืม
ไข่แต่มันจะเหม็น
คือบ่กัดเราวะ
<laughs> แน่นอนว่ะอะไร
สุดยอดเลย
อืม
นี่รอบแรกเด้
อืม
เดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวสิ เอาอีหลี
เอาดีๆกินปลาแดกบองนำกันประหยัด
ตักไปอะไรรถ
เดี๋ยวพาไปกินน้ำกัน
กู
จ้ำแจ่วน้ำพร้อม อ๋อ อู้เสียบเลย เออ ว่าบางตาหลังสิเนาะ มันสมๆเนาะ
โอ้ย สุดยอดว่ะ
โอ้ย
สุดยอดสุดยอด อืม
ไหวไหมฮะ
หอยกับก้อยแซ่บเดะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่มาไป
อืม อุ้ยบักขาว
ตัวใหญ่อยู่
บักขาวมายามเช้าสามตัวตัวใหญ่เดะเห็นบ่
ปลาเอียน
นี่ปลาลอยปลาไหลใหญ่
เนี่ย เนี่ย
โทรมาทำไมเสียงเขาก็ไม่